คนโรงพยาบาลเท่านี้ประมาณ700ไร่เท่านั้น จากเสียหายจาก 2,000 ไร่ 3,000 ไร่ นี่คือสถิติแก้ไขปัญหาพี่น้องลดลงนะครับเนาะอันนี้คือที่มาเด้อเอาสถิติว่ากัน เป็นการทำงานแบบบูรณางานแบบบูรณาการพี่น้องก็ได้ประโยชน์เนาะอันนี้บอกสู่กันฟัง ก็ถือว่า มารายงานให้พี่น้องในรอบการที่ ใส่เวทีในการประชาสัมพันธ์ช่วงที่พี่น้อง มาร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพของผู้วายชนนี่ล่ะเนาะก็ถือโอกาสนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงธรณีกันแสนะครับว่าเฮามีการใส่ค้อนสวรรค์ค้อนแสวงไปนำนะครับเนาะ เอาพี่น้องที่เดินทางมาฮอดเนาะผมเห็นประเพณีบ้านอื่นบ้านอื่นเด้อ กรณีเพิ่นเคลื่อนศพเข้ามาสู่เชิงตะกอนโดยการนำของพระสงฆ์ ผมเห็นพี่น้องที่นั่งมาร่วมงานอยู่ในนี้ ยืนอาลัยให้ความเคารพในการอาลัยศพผู้วายชน ผมเบิ่งในพจนานุกรมแล้วบ่ได้มีกติกาได้เขียนไว้ แต่ว่าคำว่าประเพณีคือสิ่งดีงามนะครับพี่น้องเห็นบ้านใดเห็นว่าดี เท่ากับว่าดี
ถอยหลังถอยหลัง
นะครับ มื้อนี้ถ้าจะให้ดีก็กรณีพระสงฆ์ ทางทำศพเคลื่อนมาตรงนี้ พี่น้องที่นั่งอยู่ในศาลานาบุญขอความกรุณา ยืนอาลัยนะครับพี่น้อง ยืนอาลัยเด้อมาหอดเด้อ เรียนเชิญครับ ผู้มีอำนาจก็คือผู้ถือไม้นะครับเนาะ ตั้งใจกัน นะครับพี่น้องครับ อ้าว พี่น้องครับก็ถือว่า เป็นหาถ้ำนะครับงานวัดผู้โควิดจากคณะคุณ เจ้าคณะตำบลหนองบางที่เขตสถานอยู่ที่ จังหวัดกาญเนาะนะครับถือว่า มาร่วมงานประเภทนี้แล้วเป็นที่มารับ ไปรับรับบ่ตื่นถึงเรื่องตรงนี้ นี้ก็ผลอย่างแน่นอน กรณีเกิดที่พี่น้องที่ เป็น ทางเป็น ที่ทางที่ ตัวเองสามารถมี ในทาง นะครับเป็นที่ทางเนาะ ที่พระสงฆ์ธรรมดา มีการ เป็นสัญลักษณ์ว่าเดินทางสายไปรับรับบ่ตื่น ตรงนี้ มีผลอย่างแน่นอนนะครับพี่น้อง คำว่าต้นเป็นนาฬิกาคือจากซ้ายไปขวา ทุกทีแล้วถ้ามีเหตุตัวไปเพียงเพียงก็เป็นจากขวามาซ้าย นะครับพี่น้อง มีพระสงฆ์นำหน้ามีญาติพี่น้องถือ รูปของผู้ไหว้ชนมีแม่ออกขาว เรื่องแม่ออกแม่ขาวนี่กระโดดเด่นของบ้านกรุงชัย ผมเห็นว่ามีการมอบซ่องให้แก่แม่ขาวนำผมก็เห็นบ้านนี่ล่ะ เจ้าภาพจะมอบซ่องให้แม่ขาวนำแม่ออกแม่ขาวกับมากันหลาย บ้านอื่นจะบ่มีมอบซ่องเลยพี่น้องให้แก่แม่ออกขาวเท่านี้บ้านนี้ก็ถือว่าเป็นประเพณีที่เพิ่นรักษาไว้นะครับ พี่น้องที่มาร่วมงานก็ถือว่า ด้วยความพร้อมเพรียงนะครับพี่น้อง การมาร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะ ก็จะตามด้วยคณะอสม ที่ผมบอกไปแล้วว่าโดดเด่น เป็นที่ประจักษ์นะครับ บางคนเลยขี่ยังบ่ครับบางคนระวังเลยอสม โดดเด่นเหลือเกินเป็นมาซอยเหลืองาน จะมีทำการพิธีรดน้ำศพหรือบออยู่ที่ ฝ่ายจัดงานนะครับบางบ้านก็ลืมประเพณีรดน้ำศพไปแล้ว แต่ว่าประเพณีบ้านกรุงไทยผมมาร่วมหลายครั้งแต่ยังมีนะครับพี่น้องยังรักษาไว้เพื่อจะนำศพผู้ให้ส้นเที่ยงต้นเตรียมนาฬิกา หลังจากนั้นก็จะนำศพมาทำการ รดน้ำศพเป็นการอะไรทางทุกทางหน้าหลายตา ท่านนายกคนเก่งท่านณรงค์วิไลรัตน์ก็เดินทางมาฮอด นอกให้หลายเติบล่ะต้องเสียค่าค่ายเด้อท่านนายก <laughs> ก็ตามความจริงนั่นแหละถนน ทุกเส้นทางของตำบลดงบังนะครับ มันมีการของงบประมาณ ช่วงอาศัยว่าพายุโพดุลเข้ามามันเป็นช่องทางของงบประมาณ งบเฉพาะกิจได้นะครับเนาะ ในเขตตำบลนี่ก็ถือว่าตำบลดงบังนี่นะที่ได้โครงการนี้ ตำบลเบือยได้เส้นทางเดียวนะครับ งบเฉพาะกิจสายพยัคฆ์อีสานจากหมอลำมางั้นนะครับพี่น้อง ดงบังได้สลายเส้นบ่งั้นบ่หมอลำงานถนน เส้นทางจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งเด้ ว่าแต่งานอยู่ส่วนสงกรานต์มาสั่นเป็นว่า <laughs> สำหรับมาเด้อจำได้ที่หมอลำงานถนนลาดยางมันน่ะ ในอนาคตต่อไปเนาะเพื่อได้เส้นเดียว9 ล้านบาทเอามาลำมางานถนนกันว่า ไปบ่ครับรับบ่ตื่นฝืนบ่มีหนีบ่พ้นก็คือเป็นปริศนาธรรมนะครับพี่น้อง คุณงามความดีเท่านั้นที่เฮาได้ทำไว้นะครับจารึกไว้ อย่างเช่น คำว่าหนีบ่พ้นทุกคนต้องเดินทางไปสายนี้ ทุกคนต้องตายอย่างแน่นอนนะครับพี่น้องเส้นทางสุดท้าย นะครับเหลือแต่คุณงามความดีเป็นจะจารึกไว้ อย่างเช่นตัวกับผมนี่ กรณีเสียชีวิตลงไปในอนาคตนะครับพี่น้องก็จะต้องมีประวัติศาสตร์โดยเฉลี่ยของอายุคนเฮาผู้ชาย สุภาพบุรุษเฮานี่โดยเฉลี่ยอายุ70 ปี ถ้าเกิน70 ปีเหมือนท่าน อดีตกำนันพ่อแสวงยืนยันนี่เป็นกำไรพี่น้องเหลือแต่70 ปีเป็นกำไรเด้อกำไรชีวิต ถ้าเฮาอายุครบ70 ปียังมีชีวิตอยู่ด้วยความสุขภาพร่างกายแข็งแรงถือว่าเขาโชคดีแล้ว ส่วนสุภาพสตรีนะครับหรือว่า แม่ใหญ่เฮานี่ผู้หญิงเฮานี่ เพิ่นเฉลี่ยให้อายุ80 ปี เพราะว่าผู้ชายเป็นช่างเท่านะเป็นผู้ทำงาน ผู้หญิงเป็นแม่บ้านนะครับพี่น้องอายุสุภาพสตรีแม่ใหญ่เฮานี่ถ้าอายุ80 ปี ถ้ามีอายุเกิน80 ปีถือว่าได้กำไรคือกันนะครับพี่น้อง จะเห็นหลายท่านที่มาร่วมงานในมื้อนี้เป็นแม่ออกแม่ขาว หรือว่าผู้ที่มาร่วมงาน ส่งสการในมื้อนี้อายุเกิน80 ปีถือว่าเพิ่นได้กำไรนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงโดยเฉลี่ยของคนเฮา ทำคุณงามความดีเอาไว้นะครับพี่น้องครับ ทุกท่านทุกฝ่ายก็เรียนเชิญเขานั่งประจำที่เนาะผู้ที่เดินทางมาหัวหน้าพระตาหลายไป ก็เป็นถึงแม่ออกแม่ขาวเฮานะครับแล้วก็จะมีการทำพิธีรดน้ำศพตามขั้นตามตอนต่อไป นะครับพี่น้องครับเนาะก็ถือว่ามื้อนี้เขามาร่วมงานอะไรเป็นครั้งสุดท้ายให้แก่ผู้วายชน ตัวผมขออนุญาตทางท่านผู้บริหารตำบลเช่น
ขั้นตอนต่อไปครับ แขกผู้เกียรติที่เคารพครับที่เดินทางมาก็ หาที่นั่งนะครับตามอัธยาศัยนะครับ ก็ ถ้าท่านไม่มี หน้ากากอนามัยนะครับก็รับได้ที่ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำบ้านของไทยนะครับ นั้น นะครับก็มีไว้แจกให้กับ แขกผู้เกียรติได้ ใช้นะครับแน่นอน ก็อาจจะไม่เป็นการป้องกันโรคแต่อาจจะเป็นการให้ความอบอุ่นกับร่างกายของเรานะครับ ครับก็รออีกสักครู่หนึ่งรอหลังจากที่ฝ่ายดูแลเวร เรียบร้อยนะครับก็คงจะส่ง ประสานมาทางไวยาวัจกรของเราเพื่อ ประกอบพิธี ทางศาสนา นะครับ ก็คงรอสักครู่หนึ่ง ครับสำหรับวันนี้
มาเณรครูบาเข้ามาก่อน ต่อแถวเข้ามา ล้างไล่ไป ไล่ไปสุดท้ายก็ได้ ผู้ละน้อยๆ ยังไม่ถึง ฟังนี่ก็ได้ ฟังนี่นำ
พี่น้องหลาย อยากจะฟังพดทุกทางเลย มันยังแถวไว้ ทั้งนั้นใช้ ทั้งนั้น ทั้งเครื่องนั้นถอดรองเท้า ทั้งใส่ก็ถอดรองเท้าก็ได้
นะครับ ก็คงจะดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ครับ เป็นผู้เกียรติที่เคารพครับ ในขณะที่รอทาง ญาติพี่น้องของผู้วายชนม์ มาล้างน้ำตาให้กับ คุณแม่พนิดา เกตุวงษา แล้วก็ ผมก็ขออนุญาตนะครับ สำหรับวันนี้ ได้ เรียบร้อย ขอ พี่น้องจากโยมนะครับ ก็ ใน ในส่วน ผมนะครับ ก็ ใครหัวนะครับใครมา ครับ ก็ขอบคุณแขกเจ้าภาพนะครับ หลายๆ แขกผู้เกียรติที่มาวันนี้นะครับ มากหน้า ที่เป็นคนให้ข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลไปให้ครับ ก็ขอบคุณไว้เป็นเบื้องต้นครับ
เห็นกุญแจผมบ่อยู่โต๊ะ
สำหรับ แม่พนิดา เกตุงสานะครับก็เพิ่งจะ ก็ถือว่าอายุยังน้อยนะครับ การงานก็กำลัง ก้าวหน้านะครับในครอบครัวก็กำลังมีความสุข นะครับแต่ก็มามีอันเป็นไปนะครับด้วยโรคภัยไข้เจ็บ นะครับ เรื่องแบบนี้ไม่เข้าใครออกใครนะครับมีโอกาสเป็นไปได้ทุกคนเพราะฉะนั้นก็ ขอให้พี่น้องเรานะครับแก่วันนี้ทุกท่าน ดูแลสุขภาพอันนี้ขนาดเป็นอสมนะครับ ก็ยัง คิดว่าดูแลตัวเองดีที่สุดแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางพระเดชพระคุณพระครูปริยัติยานุสิทธิ์นะครับ ท่านเป็นรอง แม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงนี้ทางฝ่ายดูแลเมรุก็กำลัง เคลียร์พื้นที่บนเมรุนะครับก็คงสักครู่หนึ่งก็คงจะเข้าสู่ทาง พิธีกับทางศาสนานะครับแล้วก็ เดี๋ยวไปก่อนนะครับก็คงจะดำเนินการนะครับ
มีไหมถอยมาลุงยิงให้กัน ถอยมา
ก็คงจะขาดไปหนึ่งคนเนาะ อ๋อมีมาเพิ่มของโรงพยาบาลด้วยใช่ไหมครับ หมู่ 10 หมู่
ที่อยู่ในรพสต
14ครับ เติมมานะครับในทีมนี้เป็นทีม อาสาสมัครสาธารณสุข ประจำหมู่บ้านครับหรืออสมนั่นแหละ ทำงานด้วยชีวิตนะครับเพื่อจะได้ค่าตอบแทนเยอะอยู่เนาะ รัฐบาลจะให้อีกมั้ง มีความพร้อมเยอะ นะครับ อันนี้คืออสมนะครับ เฉพาะของโรงพยาบาลเขามีครับผม ของโรงพยาบาลของบุญชัยและก็ของเสาเรานะครับรวมเยอะ แล้วก็ทีม ครับเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ อาสานะครับเป็นจิตอาสา ช่วยดูแลพ่อแม่พี่น้องตรวจคัดกรองมาตั้งแต่โน้นตั้งแต่ไม่มีค่าตอบแทน นะครับทุกวันนี้ก็ เจ้าภาพนะครับก็ขอขอบคุณทีมงานของ ครับ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำจังหวัดตรังนะครับที่มาแสดงออกในการส่งดวงวิญญาณนะครับของเพื่อนร่วมทีม ไปสู่ภพภูมิใหม่นะครับ ครับยังอีกชุดหนึ่งนะครับก่อนที่จะ ถึงช่วงของทอดถวายผ้าไตร ครับสำหรับวันนี้ก็ มีทีมงานของมั่นคงแชร์เรานะครับ รำส่งดวงวิญญาณนะ
เปิดปองไปนำควร ของน้องขึ้นเหนือฟ้าสู่สวรรค์ โลกมนุษย์นี่นั่นมันเกิดแก่เก็บตายพ้นแล้วเป็นคือเงาเคียงกายเสียหางหนีเพราะมีผล และแม่เอ๋ยแม่เจ้าจะหลงลืมสดไปวนวนมองเตือนเด้อแม่เด้อ นอนหลับแล้วก็ตื่นมืดแล้วก็แก่เมื่อหน้าหนาวก็แม่แรงต่อมาอ่านก็แม่นฝนเราเวียนวนอยู่จังสีจังสีหลบหลีอยู่ว่าไปใส่พ้นแล้วสุดท้ายละนอนกองไฟ และแม่นผู้ใดสิหนีพ้น ละแม่แต่บุญนอกับสาง สินำทางไปเวอ โอ้ยนี่ละคือวัดเพิ่งเป็นลูกและเต้ากับเจ้ากับยาสา และแม่เอ๋ยแม่ ห่วงน้ำหัวน้ำไห้มันบ่ได้พ่อว่าห่วงน้ำบาดน้ำหน้ามันบ่ได้พ่อสอบวิญญาณเอ๋ยออกจากร่างให้ไปสั่งสู่สวรรค์ และดาวดึงเท่านั้นเป็นบ่อนสุขใจเนาะแม่เนาะ และส่วนกองฟอนกองไฟให้ลูกหลานพ่อกับญาติพี่น้องเด้อเขาเมียนและยาออกมาเป็นเสียงปักหัวใจเอดึงจองสมกับปูเพนออกมาไว้สงสการและแขกทางไก่ไทยต่างบ้านได้ยินข่าวก็มาหาพุ่นแล้ว คือจังบุญนำพาวาสนาเนาะหลายล้น พี่น้องลูกหลานผู้ลังคน แม่จากไปกระทันหันจนว่าอดบ่ได้ แสนอะไร น้ำตาหน่อยยามนั้น ยาม และแม่เอ ยแม่มาส่งทางให้เจ้าไปเฝ้าพ่อพระอินทร์เจ้าบ่ไปกับพ่อสิ้นฝูงโมเทพเทวาเพิ่นลงมาคอยรับแผ่วิญญาณขึ้นเมื่อฟ้าเชิญวิญญาณเมื่อถ้าไปสานำเพิ่นเด้อแม่เด้อ เปิ้นวนช่อดอกไม้เปิ้นวนช่อดอกไม้ เพิ่นย่อให้ใส่กะโหลง แล้วคนเต็มเดินลงคงเต็มเดินสารวัตรแขกผู้มีเกียรติได้ยินเสียงดังฟังชัดพาส่งบุญนอกไปให้ละมาเอาบุญนอกไปไว้ อยู่ทางใด วิญญาณ แม่ และแม่ พระบิดาเอ๋ย ละมาเอาบุญนอกไปไว้ อยู่ทางใด วิญญาณ ทาง โอ้ยหรือว่านี้จะว่าไปนอนลีอยู่ป่าดอนหรือได้ยินสากอนทางนอนเผาละงามคันได้ยินเสียงแคนคันได้ยินเสียงลำก็อย่าสิไปเศร้าสน ให้กลับมาหาสนอย่าเวียนวนไปมองไม่เด้อแม่เด้อ ให้ใส่บาตรให้เจ้ายามหิวเข่าดอกอ่อนแห้ง และกลับมาวัดแจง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 วัดเพิ่นแต่งบุญทานผู้แล้ว32ดวงวิญญาณท่านเอ๋ยอย่ารอสา และอย่าไปค้าหรือไปข้างหลงทางไหลหรือทาง ดวงวิญญาณแม่พนิดาเกียรติวงศาเอ๋ย
ในวันนี้นะครับก็ขอให้ท่าน แล้วก็หน้าหนาวด้วยก็ขอให้ท่านดูแลสุขภาพนะครับ ดูแลตัวเองให้ ไปจนถึง ปีหน้าเนาะ 2567 เด้อต่อสู้ไปนำกัน ให้อยู่ดี ให้อยู่ดีมีแห้งครับทุกผู้ทุกคนเด้อครับพี่น้อง ชาวบ้านกุนไชยและก็บ้านใกล้เคียงครับแล้วก็รวมทั้งผู้ที่มา ส่ง <laughs> วิญญาณเนาะส่งสการเขาเลย เป็นการได้บุญนะครับมาส่ง ครับผม ก็ท่านสสเฮา สู้อยู่เลยเนาะบ่ยังดอก ครับ
ปล่อยหลายแถวเลยสามแถวสี่แถวก็ปล่อยสองแถว
<laughs>
หลายหลายลูกหลานพี่น้อง
อิทัง อุทกัง ไมหัง นาปิตะ สถีรัสสะ ยาตะ สัสสะทุกขัง ปะตะ เหตุ ติยัมปิ อิทัง
ตามเรียนเจ้า คนซุยเป็นผู้เลี้ยงร้านให้เจ้า
มาฟังก่อนมากัน ครับใส่ก่อน ไปอีก30 ปีตามไป
เอา เด้อ
เอาสักหน่อย เอาทางสีดำ